เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนและประชาชนดีขึ้น นายกรัฐมนตรีขอบคุณที่เชื่อมั่นประเทศไทย พร้อมผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีให้ดีที่สุด นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับทราบผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนไทยในอีก 3 เดือนข้างหน้าของสภาธุรกิจตลาดทุนไทยซึ่งสำรวจเมื่อเดือนตุลาคม 2564 พบว่าอยู่ที่ระดับ 168.69 สูงสุดตั้งแต่เริ่มสำรวจมา โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น 18.2% จากเดือนก่อนหน้ามาอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมาก สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนตุลาคม 2564 ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่ความเชื่อมั่นปรับตัวดีขึ้นทุกรายการต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 และสูงสุดในรอบ 5 เดือน นับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2564 โดยอยู่ที่ระดับ 43.9 นายกรัฐมนตรีขอบคุณประชาชนและนักลงทุนที่ให้ความเชื่อมั่นประเทศไทยและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการป้องกันโรคโควิดให้อยู่ในจุดที่ควบคุมได้ ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับชีวิตและความปลอดภัยของทุกคนเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องเดินไปด้วยกัน โดยได้วิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เพื่อออกมาตรการให้เกิดประโยชน์ที่สุด โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ส่วนปัญหาเรื่องน้ำมันแพงผักแพงข้าวราคาตกได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วนแล้ว แต่ต้องยอมรับว่าปัจจัยภายนอกประเทศมีผลต่อราคาในประเทศด้วยสำหรับความเชื่อมั่นของนักลงทุนและประชาชนจากผลสำรวจนั้นนักลงทุนคาดหวังการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวตามนโยบายเปิดประเทศเป็นปัจจัยหนุนมากที่สุดรองลงมาคือแผนการฉีดวัคซีนและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ ส่วนประชาชนเชื่อมั่นต่อการผ่อนคลายการล็อกดาวน์การยกเลิกเคอร์ฟิวและการเปิดประเทศของรัฐบาลรวมทั้งการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรและการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีอย่างโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันเป็นต้นค่ะ ต่อกันที่ครม.นะคะเห็นชอบวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2565 จำนวน 4 วันค่ะ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบภาพรวมวันหยุดราชการประจำปี 2565 จำนวน 19 วันและให้ความเห็นชอบการกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2565 จำนวน 4 วันได้แก่วันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2565 ทำให้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 5 วัน วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคมทำให้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคมทำให้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน และวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม 2565 ทำให้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน เพื่อให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องในแต่ละช่วงเชื่อมโยงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ค่ะ เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางและส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ รวมทั้งเป็นการสนับสนุนการประกาศเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศด้วยสำหรับวันหยุดประจำภาคในปี 2564 ที่ครม.เคยกำหนดให้หยุดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนั้น ในปี 2565 ยังไม่ได้กำหนดเป็นวันหยุดประจำภาค ซึ่งในปี 2565 จะมีการประเมินสถานการณ์และประกาศกำหนดล่วงหน้าเมื่อมีจังหวะที่สมควร นอกจากนี้ครม.ยังเห็นชอบกำหนดในวันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก ซึ่งเป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ปิดท้ายกันที่นิโรธนะคะ พร้อมทำหน้าที่ประธานวิปรัฐบาลไร้กังวลควบคุมเสียงในสภาค่ะ นายนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุเห็นพ้องต้องกันกับนายกรัฐมนตรีที่จะให้นายนิโรธทำหน้าที่ประธานวิปรัฐบาลว่าหัวหน้าพรรคยังไม่ได้แจ้งกับตนเองอย่างเป็นทางการแต่หากแจ้งมาที่ตนอย่างเป็นทางการว่าให้ทำหน้าที่ประธานวิปรัฐบาลนั้นก็พร้อมที่จะทำงานค่ะเพราะทีมงานวิปรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐแข็งแรงอยู่แล้วหากหัวหน้าพรรคมอบหมายให้ตนเองทำหน้าที่นี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรวิปทำได้ดีประสานได้ทุกฝ่ายเชื่อว่าไม่มีปัญหาทั้งนี้ไม่ได้กังวลเรื่องของการควบคุมเสียงในสภาเพราะว่าทีมงานแต่ละพรรคก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วส่วนมีความมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้หรือไม่ นายนิโรธกล่าวว่าก็แล้วแต่ระเบียบวาระ บางครั้งวาระหนักไปผู้แทนก็ล้า ไม่ใช่ว่าผู้แทนขี้เกียจ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ผู้แทนทุกคนพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้กับสภา โดยกฎหมายแต่ละฉบับก็เป็นกฎหมายของประชาชนและบ้านเมืองขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวเสียงแตกในอนาคตจะดูแลปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ นายนิโรธย้ำว่าประเด็นอยู่ที่ผู้แทนอ่อนล้าไม่ใช่เสียงแตกค่ะ เพราะอ่อนล้าก็ต้องมีสลับกันออกไปพักนอกจากนี้นะคะนายนิโรธยืนยันว่ากับสสทุกพรรคสามารถพูดคุยกันได้ไม่มีอะไรรู้จักกันหมด ฝ่ายค้านก็น่ารักอย่างนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตนเองก็เคยเล่นฟุตบอลด้วยกันและส่วนตัวก็เคารพนับถือนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านที่เหมือนเป็นอาจารย์เรื่องของการอภิปรายในสภารวมถึงนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยตนก็รักใคร่กันดีค่ะ จบการเสนอข่าว 18:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.